Part ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ det นะครับเรื่อง det เนี่ยเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้ออกแต่การหา det อย่างเดียวนะแหมมีเมทริกซ์ขนาด2คูณ2 3คูณ3มาให้เราหา det อย่างเดียวเนี่ยพี่ว่ามันก็ง่ายไปหน่อยนะครับสิ่งที่เขาจะออกควบคู่กันด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของคุณสมบัติของ det นะฮะซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวเราก็มาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับจดอันนี้เพิ่มหน่อยครับน้องครับมันคือเรื่องคุณสมบัติของ det นะคุณสมบัติของ det คุณสมบัติของ det เนี่ยนะครับ ข้อที่1เลยนะฮะที่ใช้บ่อยมากๆและใช้เป็นข้อแรกเสมอนะครับก็คือถ้าเรามี det ของ ตัวเลขคูณกับเมทริกซ์นะครับพี่เรียกว่าเป็น det KA แล้วกันนะครับ det ของตัวเลขคูณเมทริกซ์เนี่ยนะครับเราสามารถเอาตัวเลขเนี่ยออกไปนอก det ได้นะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำเป็น step ที่1เลยนะครับเอาตัวเลขออกไปข้างนอก det ได้มันจะกลายเป็น k คูณกับ det A แต่ว่าไอตัวเลขที่ดึงออกไปอะครับ ไอตัวเลขที่ดึงออกไปอะนะครับมันต้องยกกำลัง n ด้วย มันต้องยกกำลัง n ด้วยพี่ n คืออะไรอะนะฮะเมื่อ a เนี่ยนะครับมีขนาดของเมทริกซ์หรือมิติเนี่ยนะครับเป็น n คูณ n เช่นเมทริกซ์ของเราเนี่ยเป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3อย่างเงี้ยครับดึงตัวเลขออกไปนอก det ต้องยกกำลัง3เมทริกซ์ของเรานะครับเป็นเมทริกซ์5คูณ5ดึงตัวเลขออกไปก็ต้องยกกำลัง5ด้วยนะครับเป็นแบบนั้นนะนี่คือ คุณสมบัติ det ข้อแรกนะฮะคราวนี้ข้อที่2ก็คือถ้าเรามี det แล้วเป็นเมทริกซ์หลายๆอันคูณกันแบบนี้นะครับเราเนี่ยสามารถ แจก det ได้ก็คือเขียนเป็น det A คูณกับ det B แล้วก็คูณกับ det C ได้แต่ต้องเป็นการคูณนะเนี่ยเมทริกซ์คูณกัน det กระจายได้นะครับเป็นอย่างนี้เลย นะฮะแต่ถ้าเป็นเมทริกซ์บวกลบกัน นะอันที่3นะครับแต่ถ้าเป็นเมทริกซ์บวกลบกันอย่างเงี้ย A บวก B ลบ C อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราห้ามกระจายนะฮะห้ามกระจาย งั้นถ้าเจอเมทริกซ์บวกลบกันเนี่ยนะครับหน้าที่ของเราคือเอาเมทริกซ์บวกลบกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยหา det นะครับ เนื่องจากว่ามันกระจาย det ไม่ได้ก็แปลว่าเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะครับก็ต้องทำตรงๆอ่ะบวกลบกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวหา det ทีเดียวนะฮะ เสร็จแล้วอันที่4 <coughs> อันที่4เนี่ยจะมีหลายอันอยู่ข้างในนะครับแพ็ครวมกันเลยนะฮะก็คือถ้าพี่เอิร์ธมี det นะฮะอันแรกนะ det A transpose เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ det A นะ det A transpose จะมีค่าเท่ากับ det A ก็คือจะ transpose หรือไม่ transpose det ก็มีค่าเท่ากันนะฮะ อีกอันนึงถ้าเรามี det ของเมทริกซ์ A ยกกำลัง n นะครับเราสามารถเขียนเป็น det A ธรรมดาแล้วค่อยยกกำลัง n ทีหลังได้ นะ det A กำลัง n เนี่ยสามารถเขียนเป็น det A ก่อนแล้วค่อยยกกำลัง n ทีหลังได้นะครับและสุดท้ายครับน้องครับ det ของ A inverse นะครับ det ของ A inverse เนี่ยสามารถกลับเศษกลับส่วนได้ครับก็เลยเป็น1ส่วน det A นะเป็น1ส่วน det A จบนะครับนี่คือคุณสมบัติ det ที่เราจะใช้บ่อยๆนะครับและที่สำคัญนะน้องนะมันจะใช้เรียงตามนี้เลยนะก็คือมีตัวเลขอยู่หน้าเมทริกซ์ไหมถ้ามีดึงออกนะครับพอดึงออกเสร็จปุ๊บนะครับเจอเมทริกซ์คูณกันไหมถ้าเจอคูณกันให้กระจายแต่ถ้าเจอบวกลบกันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับต้องบวกลบกันให้เสร็จ และถ้าเจอ transpose ยกกำลัง n inverse เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนนะครับ <coughs> นี่คือคุณสมบัติ det นะครับอันนี้พี่สอนตามหลักสูตรนะครับถ้าใครเรียกว่าอะไรเรียนโรงเรียนที่ไม่ได้สอนตามหลักสูตรนะครับก็จะมีพวก adjoint พวก cofactor พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าพี่สอนตามหลักสูตรนะงั้นถ้าโรงเรียนไหนคุณครูสอน minor cofactor adjoint อะไรพวกนี้นะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไว้พี่เอิร์ธมาไลฟ์นะครับคุยกันก็ได้นะครับเรื่องพวกนี้นะจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเคนะ อ่ะ งั้นเราจะเริ่มเลยนะครับ โจทย์ข้อที่ 4 มาเลยเขาบอกว่าเมทริกซ์ A นะครับคือ 1 2 3 9 นะครับเมทริกซ์ A คือ 1 2 3 9 จงหา 2 อะไรนะ det ของ 2A transpose บวกกับ det ของ 3A inverse นะครับโจทย์ข้อนี้จริงๆก็เอามา warm พวกเราก่อนนะครับก็คือทบทวนสักเล็กน้อยนะฮะทุกคนครับถ้าพี่เอิร์ธมีเมทริกซ์ A นะครับเมทริกซ์นี้มีขนาด2คูณ2เนาะ เมทริกซ์นี้มีขนาด2คูณ2นะครับ ถ้าพี่เอิร์ธอยากจะได้ det A นะครับจำได้ไหมเอ่ยว่าต้องหายังไงนะครับหลักการหา det ง่ายๆก็คือถ้าเป็นขนาด2คูณ2นะครับเราจะคูณลงนะ คูณลง1คูณ9ได้9นะครับเสร็จแล้วคูณขึ้นนะ3คูณ2เป็น6นะครับแต่คูณขึ้นต้องกลับเครื่องหมายด้วยนะก็จะเป็น9ลบ6 9ลบ6ก็จะเหลือ3นะครับ พี่เอิร์ธเขียนให้พี่เอิร์ธเขียนให้ นะครับเป็น9ลบ6แล้วก็มีค่าเป็น3พอได้ det A แล้วนะครับเราก็มาทำคำถามได้เลยนะฮะ คำถามได้เลยคำถามอันแรกก็คือ det 2a transpose นะ det 2a transpose นะฮะ <coughs> เวลาเจอ det แล้วก็ข้างในเป็นตัวเลขคูณเมทริกซ์อย่างนี้นะครับทำตาม step ที่พี่เอิร์ธสอนแหละนะครับก็คือดึงตัวเลขเนี่ยออกมาข้างนอกก่อนได้ นะดึงตัวเลขออกมาข้างนอกก่อนได้นะครับมันก็จะกลายเป็น2นะฮะแล้วก็ det a transpose แบบนี้นะครับซึ่งทุกคนเวลาเราดึงตัวเลขออกไปปุ๊บนะครับเราต้องยกกำลังด้วยมิติของเมทริกซ์ใช่ไหมครับเมทริกซ์นี้ขนาดเป็น2คูณ2ดึงตัวเลขออกไปต้องยกกำลัง2นะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็อ้างว่าเฮ้ย2กำลัง2เป็น4นี่นา แล้ว det a transpose ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามที่พี่เอิร์ธสอนเลยครับว่า det a transpose ก็คือ det a เห็นไหมจะ transpose หรือไม่ transpose det มีค่าเท่ากันนะครับงั้นแสดงว่าพี่เอิร์ธสามารถเปลี่ยน det a transpose เนี่ยเป็น det a ได้เลย นะเปลี่ยน det a transpose เป็น det a ได้เลยนะครับแล้วก็อ้างว่า4คูณ3ใช่ไหม det a เป็น3 4คูณ3ก็เป็น12นะ4คูณ3ก็เป็น12จบอันแรกนะฮะอันต่อไปนะ det 3a inverse 3a inverse นะครับอันนี้ก็สามารถดึงเลข3ออกไปนอก det ได้ ดึงเลข3ออกไปนอก det ได้นะครับมันก็จะกลายเป็น3แต่ต้องยกกำลัง2ด้วยนะเพราะเมทริกซ์มีขนาดเป็น2คูณ2นะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วย det a inverse นะ det a inverse ซึ่ง3กำลัง2เป็น9นะแล้วก็อ้างว่า det a inverse คือ1ส่วน det a ใช่ไหมครับตามคุณสมบัติที่สอบไปเมื่อกี้นะครับ det a inverse คือ1ส่วน det a งั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นนะฮะเลข9คูณกับเศษ1ส่วน3นะตัดกันเสร็จก็เหลือ3งั้นโจทย์ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ง่ายมากนะครับเพราะว่าสีเหลืองนี้หามาแล้วได้12แล้วก็สีเขียวนี้หามาแล้วได้3นะครับโจทย์ข้อนี้ก็เลยตอบ12บวกกับ3ก็เลยมีค่าเป็น15จบ เรียบร้อยเห็นไหมงั้นหา det เป็นอย่างเดียวนี่อาจจะไม่ได้คะแนนนะต้องจำคุณสมบัติ det ให้ได้ด้วยนะครับ transpose กับไม่ transpose det เท่ากันเจอ det ของอะไร inverse ก็ให้กลับเศษเป็นส่วนนะครับ เป็นแบบนี้นี่คือข้อที่4 ไปต่อข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะฮะเขาบอกว่าเมทริกซ์ A เนี่ยเป็น 1 1 1 2 3 4 3 6 8 นี่ 1 1 1 2 3 4 3 6 8 แล้วก็เมทริกซ์ B อะไรก็ไม่รู้เนี่ย1โทษที4 -3 1 2 5 1 3 6 7 โอ้ my god เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3ครับน้องครับเขียนไว้ก่อนเลยนะครับเป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3นะฮะงั้นพี่รบกวนน้องก่อนเลยได้ไหมเรามาหา det A กับ det B กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูคำถามกันนะ ทุกคน det ของเมทริกซ์ A นะครับสัญลักษณ์ของ det นี่คือเปลี่ยนไอ้วงเล็บนั่นน่ะเป็นก้ามปูตั้งเอ้ยโทษทีเปลี่ยนไอ้วงเล็บก้ามปูอันนี้นะครับเป็นขีดตั้งๆนะเนี่ยวงเล็บก้ามปูนี้กลายเป็นขีดตั้งๆมันคือ det แล้ว นะครับ1 1 1 2 3 4แล้วก็3 6 8เวลาหา det ต้องต่อ2หลักนะเวลาหา det ต้องต่อ2หลักซึ่งเราจะเอา2หลักแรกนี่นะครับไปต่อด้านหลัง นะเอา2หลักแรกนี้ไปต่อข้างหลังนะครับ <coughs> อ้าวเสร็จแล้วเราก็จะคูณลงนะครับแต่เวลาคูณลงก็ต้องคูณให้ผ่าน3ตัวนะครับเนี่ยพี่ก็ต้องทะแยงลงแบบนี้นะฮะ3คูณ8ได้24อย่างเงี้ยก็ทะแยงลงมานะครับต่อไปทะแยงลงอุ๊ยอันนี้ก็เจอ3ตัวนี่นะ ถ้าเจอ3ตัวอย่างนี้ก็อ้างเลยครับว่า1คูณ4คูณ3ก็ตอบ12แล้วก็ทะแยงลง นะ2คูณ6ก็ตอบ12แบบนี้ ต่อไปทะแยงขึ้นนะครับต้องกลับเครื่องหมายนะทะแยงลงหมดแล้วนะน้องพอน้องทะแยงลงมาเสร็จเนี่ยมันก็ผ่านแค่2ตัวแล้วมันก็ไม่ได้แล้วไอ้นี่ผ่านตัวเดียวเองมันก็ไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> ต่อไปเราทะแยงขึ้นให้ผ่าน3ตัวนะครับพี่เอิร์ธก็ทะแยงขึ้น นะฮะ3คูณ3คูณ1ได้9นะครับแต่ได้อะไรมาให้กับเครื่องหมายด้วยนะเป็นลบ9ต่อไป6คูณ4คูณ1 6คูณ4คูณ1ได้24กับเครื่องหมายเป็นลบนะฮะแล้วก็8คูณ2คูณ1ครับ8คูณ2เป็น16คูณ1ได้16ก็ใส่ลบ นะฮะ คราวนี้เราก็เอาตัวเลขสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับมารวมกันแค่นั้นเองก็จะได้เด็ดแล้ว ซึ่งอันนี้พี่คิดให้ก่อนเลยนะครับ24กับ24เนี่ยตัดกัน นะคราวนี้12รวม12เนี่ยได้24 12รวม12ได้24ลบ9ลบอีก16เป็นลบ25 24ลบ25เหลือลบ1นะงั้น det A ก็จะมีค่าเป็นลบ1นั่นเอง ต่อไปลองหา det B ดูครับ ลองหา det b ดู det b แล้วก็เปลี่ยนไอ้วงเล็บก้ามปูเนี่ยนะครับเป็นขีดตั้งๆนะฮะ เอา4ลบ3 1มา เอา2 5 1มาแล้วก็3 6 7แบบนี้เวลาหาเดตก็ ต่อ2หลักนะครับห้ามพูดต่อ2แถวนะครับน้องครับต่อ2แถวนั่นคือน้องนั่งรถกลับบ้านนะครับ ต่อ2หลักน้อง จบ นะเสร็จแล้วเราก็ทะแยงลงเหมือนเมื่อกี้แหละนะ3ทีแล้วก็ทะแยงขึ้น3ทีนะครับพี่ก็ทะแยงลงนะ4คูณ5คูณ7แย่แล้วน้องตัวเลขเริ่มเยอะ4 5 20 20คูณ7ก็140นะ140เสร็จแล้วลบ3คูณ1คูณ3นะครับลบ3คูณ3ได้ลบ9นะลบ3คูณ3ได้ลบ9แล้วก็2คูณ6ได้12นะ2คูณ6ได้12เสร็จแล้วคูณขึ้นนะครับ3 5 15นะคูณขึ้นได้15ใส่ลบนะครับเสร็จแล้วนี่คูณขึ้น6 4 24นะใส่ลบก็เป็นลบ24แล้วก็คูณขึ้นสุดท้าย นะก็เป็นโอ้โหอันนี้เลขเยอะไว้ลบ3คูณ2เป็นลบ6ลบ6คูณ7ก็เป็นลบ42แต่ว่าคูณขึ้นกับเครื่องหมายนะครับก็เลยกลายเป็นบวก42นะเสร็จแล้วเราก็เคลียร์ตัวเลขกัน เคลียร์ตัวเลขครับอะไรเคลียร์ได้เคลียร์ก่อนนะครับเช่นอะไรดีอ่ะลบ15ลบอีก24เนี่ยนะครับเป็นลบ39พี่เอาลบ39เนี่ยนะครับเนี่ยนะลบ39ตัดกับ42เนี่ยมันก็จะเหลือ3นะครับเหลือ3คราวนี้12ลบ9เนี่ยก็เหลือ3เหมือนกันนะฮะ12ลบ9เนี่ยก็เหลือ3เหมือนกัน งั้นเอา3 3 140รวมกัน นะ <coughs> 3 3 140รวมกันก็จะรวมกันได้146นะครับก็จะตอบ146เนาะตัวเลขก็เยอะนิดนึงนะครับ งั้นพอเราหาเดตได้แล้วนะที่เหลือคำถามก็ไม่ยากแล้วโจทย์ข้อนี้ถามเดต A คูณ B นะครับเดต A คูณ B เนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าเป็นการคูณเมทริกซ์นะครับงั้น เราสามารถเอาเดตเนี่ยกระจายได้ใช่ไหม เอาเดตกระจายได้งั้นเดต A เนี่ยเป็นลบ1แล้วก็เดต B เนี่ยเป็น146นะครับคูณกันก็ตอบลบ146แค่นี้เลย จบแล้วนี่คือ det AB นะฮะคราวนี้ det ของ 2a กำลัง5 det ของ 2a กำลัง5นะครับพี่สามารถเอาเลข2เนี่ยออกไว้ข้างนอกก็ได้นะครับออกไปไว้ข้างนอกได้ก็จะเป็น2แล้วก็คูณกับ det ของ a กำลัง5นะแต่ว่าตัวเลขดึงออกไปต้องยกกำลังด้วยมิติของเมทริกซ์นะครับโจทย์ข้อนี้มีขนาดเป็น3คูณ3งั้นดึงตัวเลขออกไปต้องยกกำลัง3ด้วย นะดึงตัวเลขออกไปต้องยกกำลัง3ด้วยนะครับ2กำลัง3ได้8นะ det a กำลัง5เนี่ยก็สามารถหา det a แล้วก็เอากำลัง5ไว้ข้างนอกได้ นะครับก็จะเป็น8 det a เป็นลบ1นะครับแล้วก็กำลัง5ลบ1กำลัง5เป็นลบ1นะลบ1คูณ8ก็เป็นลบ8จบนะครับงั้นแสดงว่า สีเขียวๆนี้หามาแล้วได้ลบ146แล้วก็สีฟ้าๆนี้หามาแล้วได้ลบ8นะครับงั้นโจทย์ข้อนี้ ตอบลบ146แล้วก็ลบอีก8นะก็จะเป็นลบ154นะตอบลบ154จบนะครับอ่ะใครยังจดไม่เสร็จจดก่อน